คราวนี้เรามาพูดถึงเตาในดวงใจเราดีกว่า
ใช่ครับผม
ผมสองคนเนี่ย เป็นคนที่ชอบเตาน้ำมันมาก เตาน้ำมันแคมปิ้งนะครับมันมีเสน่ห์มาก
ใช่
นะ
มันมีผมแล้วคือ ดูเหมือนจะยากแต่พอได้ใช้แล้วเสร็จกลายเป็นอะไรที่ simple มากเลย
ถ้าใครคิดจะแคมปิ้งบ่อยๆนานๆจะเหมือนพวกเรานะครับที่ไปนานๆ
ครับผม อืม
อีก5 ปี 10 ปีก็ไปผมแนะนำว่าลงทุนกับเตาน้ำมันครั้งเดียว
เตาหน้านี่กี่ปีแล้วนะ
ถ้าตัวนี้นะ 533เนี่ย26
ฮะ
ปี
26 ปีเห็นไหมครับ
ถ้า425ตัวที่เป็น2หัวเนี่ย เกือบ20เหมือนกันนะ 17-18 ปี
<laughs> เห็นไหมครับ ก็ยังใช้ได้อยู่
แล้วผมใช้เคยระวังรักษาที่ไหนล่ะ
<laughs>
ครับเตาน้ำมัน ใช้ไม่ยากคุ้มค่า
ถูกต้องครับอืม
ทนทาน มีหลายแบบให้เลือกที่เราวางไว้เนี่ย
อืม ให้ดูเอ๊ะมันจะต่างกันยังไงบ้างครับ
ไม่ซับซ้อนนะจริงๆแล้ว
ไม่ซับซ้อนใช่ถูกต้อง
เริ่มจากตัวที่ชัดเจนก่อนเลยดีกว่า
อ่า
นี่ครับ อันนี้เป็นเตา Coleman Dual Fuel 533นะครับ
ดู 533ครับผม
อันนี้ไม่ใช่ตัวของผมหรอกตัวของผมก็ยังสภาพนี้นะไม่ต่างกันไม่ได้เอามา
อืม <laughs> ไม่จริง <laughs> ยืนยัน
ของผมเนี่ยบอกเลยผมไปซื้อที่阿拉สก้าปี
ครับผม
1994
อืม
ถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้
ใช้ได้อยู่ครับผม
ครับแข็งแรงทนทานใช้ง่าย
อืม
ผมว่าถ้าคนจะแคมปิ้งครอบครัวนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากราคาไม่ได้แพงนะ
ใช่ครับผมใช่ unit เล็กๆแค่นี้เอง
แข็งแรงมากเหมือนรถถังอ่ะ
ใช่ ครับผม
เพราะว่ามันสืบ เชื้อสายมาจากเตาที่เขาทำให้ทหารอเมริกันสมัยสงครามโลกนะ
อืม ครับผม
สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย
อืม
เตาน้ำมันของทหารอเมริกันหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ย นะครับแข็งแรงมาก
อืม
เสียเหรอครับมีอะไรเปลี่ยนทุกชิ้น
ถูกต้องครับผม
ตัวถังมันไม่เสียหรอกแข็งแรงมากนะครับใช้ง่าย
อืมใช่แล้วก็ เราก็สามารถเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นทั้งฐานเตาในตัวทั้งมีถังน้ำมันอยู่นี่เลยแบบผมว่า
มั่นคงมากวางหม้อใหญ่ๆผม
ถูกต้องไปเลย ใช่
นึ่งข้าวเหนียว
อ่า
ต้มก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับผม
ทุกอย่างเลยเตาตัวนี้
ก็ผมว่ามื้อแรกในป่าก็ ที่เขาทำให้กินก็คือไอ้นี่นะครับ
ใช่ครับ ดีมาก533แนะนำเลยนะครับโหไฟกว้างตั้งมั่นคงทำ
ใช่ครับ
กับข้าวหม้อใหญ่ๆผัดทอดได้หมด ไฟกว้างมากนะครับ
เตาน้ำมันมันดียังไงนะ
อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือว่า เชื้อเพลิงมันถูก
อ๋อ
เชื้อเพลิงมันถูกถ้าเทียบนะครับอย่างไม่ว่าจะตัวไหนเนี่ยเราใช้น้ำมันเอาง่ายๆถ้าใช้น้ำมันเบนซิน95เนี่ย
ครับผม
ลิตรละ30กว่าบาท ลิตรหนึ่งเท่ากับแก๊สกระป๋อง230กรัมเนี่ย4กระป๋องนะ
ใช่
4กระป๋องเราซื้อแก๊สถูกยังไงก็ต้องมี
อืม
400-500 บาทอ่ะ
อืม
อันนี้30 บาท
แล้วผมชอบเพราะว่าทำไมอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะไปแคมป์ก็เรียกแคมป์ฉุกละหุกอะครับเฮ้ยเย็นนี้ไป <laughs> นะครับผมก็แค่มีทางแวะปั๊มน้ำมัน
แวะ ปั๊มนะครับมีเบนซิน95ที่ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์เราเติมได้เลย
อืม ออกไปเที่ยวได้แล้ว
ครับ หรือเดี๋ยวนี้นะครับยิ่งง่ายไปกว่านั้น
ครับผม
เบนซินขาวหรือ white gas แบบเติมน้ำมันเติมเตาตะเกียงเนี่ยมีขายทั่วไปแล้ว
มีขายแล้วครับสามารถซื้อได้เลยใช
สั่งออนไลน์ได้เลย
่
ส่งถึงบ้าน
ไม่ใช่เรื่องยากเลยคราวนี้
ดีมากอันนี้เป็น option ที่ดีมากเพราะมันสะอาดมาก
ถูกต้องแล้ว ครับผม
นะครับ
533
533 ลองไปดูรีวิวได้ผมทำรีวิวไว้หลายอัน
ใช่
เพราะว่าเป็นเตาสุดโปรด
จะได้เห็นเขาตอนเก่าๆเลยเก่านานมาก
ตัวรัก มากใช่แล้วก็มีสอนวิธีซ่อมวิธีอะไรสารพัดนะครับ
<laughs> ครับผมครับ
533แนะนำตัวแรกเลย
พอนี้คณะใหญ่ขึ้นทำไงนะ
ไม่ใช่คณะใครใหญ่ขึ้นอย่างเดียวเราอยากทำกับข้าวจริงจังด้วยแล้ว
<laughs> แจก ถ้าหลากหลายขึ้นครับ
เตาสองหัวครับสุดยอด
เป็นคำตอบครับ
ครับสุดยอดมากของเตาแคมปิ้งนะครับ เตาสองหัวเนี่ยน้ำมันก็มีเตาสองหัวที่เห็นอยู่4แบบ
สี่แบบ
4แบบ
เท่านั้นเอง
ทำความเข้าใจกัน
ครับผม
ไอ้ถังแดงถังเทานี่ต่างกันยังไงเอาอย่างแรกเลยครับ
อย่างแรกถังสีแดงเนี่ยเหมาะสำหรับก็คือ white gas ก็คือเบนซินขาว
white gas คือเบนซินขาวล้วนๆนะครับ
ครับผม จริงๆเมื่อกี้ดักเกิลบอกไปแล้วว่าตอนนี้ซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> ไม่ยากเลย
สีเทาแล้วครับ
ก็คือ multi-fuel
multi-fuel ในที่นี้คือใช้ white gas เบนซินขาวได้ เบนซิน95ได้
ใช่
นะครับมันต่างกันจริงไหมครับ
<laughs> นั่นก็บอกดีกว่า
ต่างครับมันต่างกันที่
ใช่
generator คนละเบอร์
นะ
นะเพราะมันออกแบบมาให้ใช้น้ำมันแตกต่างกัน
ถูกต้อง
แต่ในชีวิตจริงเมื่อก่อนนี้เบนซินขาวมันหาซื้อยาก
ถูกต้อง
ผมเนี่ยใช้เจ้าตัวนี้คือ425ถังแดงเนี่ย
ถังสีแดง
ผมหาซื้อไม่ได้ผมก็ใช้เบนซิน95มาตลอดชีวิตนะ
ครับผม
มันก็ตันบ้างอะไรบ้างก็
<laughs>
ซ่อมกันไปคราวนี้มุมแดงมุมเทา
ครับผม
และสองเทานี่มันต่างกันยังไงครับ
อ้าวแน่นอนครับผมอธิบายฟัง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือขนาดนะครับผมขนาด ของฐานเตาขนาดของตัวเตาขนาดของถังน้ำมัน ซึ่งแตกต่างกัน ครอบครัวเล็กๆอาจจะอยากได้แค่เตาเล็กๆเพราะพกพาสะดวกครอบครัวใหญ่หน่อยอยากทำกับข้าวมากขึ้นหม้อใหญ่ขึ้น ก็ สมควรที่จะเลือกตัวไซส์ใหญ่ นอกจากขนาดของไซส์ฐานเตาตัวเตาถังน้ำมันแล้วอีกอย่างครับผมความแรงของไฟ ไฟแน่นอนครับไฟตัวใหญ่จะให้ BTU ที่สูงกว่า เตาตัวเล็ก นะครับแต่ผมว่า เราก็ทำกับข้าว
BTU นี่อะไรเหมือนแอร์เงี้ยครับ
<laughs> ย่อมาจากอะไรครับ BTU
อย่าถามลืม
เอาเรียกว่าความ
ความร้อนความแรงของไฟแล้วกันพลังงานที่มันให้ออกมา
ใช่ พลังงานมากกว่าใช่ครับผม
ครับ เนี่ยครับก็ฝั่งแดงมุมแดงก็เหมือนกันครับมีแดงเล็กกับแดงใหญ่ เหมือนกับที่คุณแมงเหล็กอธิบายครับตัวนี้ก็กล่องเล็กหน่อย นะครับ ถังน้ำมันเล็กกว่านะครับแล้วตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาถังใหญ่ตัวกระเป๋าใหญ่วางหม้อใหญ่ได้ BTU แรงกว่าเรียกง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะจุดเตาให้ดูครับ
ครับ
เหมือนกันนะครับเตาหัวเดียวสองหัวหลักการเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
ที่เพื่อนผมเนี่ยเขาไปเรียนจากเมืองนอกมา ใช่ป่ะ
เลยนะ <laughs> เลยจากเมืองนอก
เรียนจากญี่ปุ่นไม่เหรอโคแมนญี่ปุ่นก็สอนนะไม่เหรอ
ครับสอนมาครับ
โอเคงั้นผมปล่อยให้เขาทำแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าดูอยากดูผิดๆดูกับผม
<laughs> ที่จริงอย่างที่ตะเกิลบอกการจุดเตาน้ำมันทั้งหัวเดียวสองหัวคือหลักการเดียวกันนะคือ ใส่น้ำมันปั๊มลมเข้าไป เท่านั้นเองครับ ครับเราเริ่มจากเอาถังน้ำมันออกมาจากตัวเตานะครับ
ไม่เหมือนรถนะครับเติมในรถไม่ได้นะครับ
<laughs> เปิดฝาถังในชุดก็จะมีกรวยพลาสติกมาให้นะครับสำหรับเตา อันนี้เราใช้นี่
ต้องมีคาถาไหม
ไม่ต้องครับเบนซินขาว ใส่แจ๋ว ก็เราเติมไปพอระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องให้มันทะลักออกมานะครับ
ก็พอมองเห็นได้ครับ
พอมองเห็นได้ก็ปิดฝา โอเคขั้นตอนต่อไปครับ นะครับเราก็นำถังน้ำมันเนี่ยนะครับมาใส่ในช่องของมันเลยครับเห็นแกนน้ำมันไหมครับ
โรงเรียนเขาไม่ได้สอนให้ปั๊มก่อนนะ
เสียบเข้าไปครับ ใช่ลืมไปครับตรงนี้เขา
เรียนไหนบอกคุยว่าเรียนมาวะ
แล้วบางคนเขาชอบปั๊มจากนี่ครับแต่ผมเนี่ยชอบปั๊มจากพื้นเพราะมันมีแรงปั๊มนี่ครับ
อย่าให้เตาผมเป็นรอยนะวางกับเท้านะด้วย
ถ้า มันจะมีวาล์วปิดเปิดนะครับผมถ้าเราจะเปิดมาปั๊มเราต้องเปิด ก็เหมือนเปิดของทั่วไป เปิดวาล์วมาเสร็จแล้วเอามือเนี่ยอุดรูมันจะมีรูนี่เห็นไหมครับอุดรู
คืออะไรตึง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 นี่
ใช่ประมาณนั้น
ที่สำคัญคืออย่าลืมเปิดวาล์วก่อนนะครับ
ครับ
ไม่งั้นมันปั๊มไม่เข้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
หลายคนเราเคยไปทำ
หลายคนก็โอ้จุดเท่าไหร่ก็ไม่ติดครับ พอเราปั๊ม รู้สึกว่าตึงมือเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาปิดเห็นไหมลูกศรนี่ปิด มันก็เหมือน ล็อกครับ เป็นเกลียวก็เสร็จ นะครับแล้วเราก็จะเอา นะครับสอดเข้าไปครับ ท่อน้ำมันสอดเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาหูเนี่ยเกี่ยวเข้าไปนี่ ปุ๊บ ครับผม ตรงวาล์วน้ำมันเนี่ยจะมีแกนอันหนึ่งสามารถปรับ ขึ้นปรับลงได้ ตอนจุดเริ่มแรกนะครับให้แกนวาล์วเนี่ย ขึ้นมาด้านบน เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเป็นการบังคับไม่ให้น้ำมันออกมากเกินไป แต่พอเมื่อเราจุดไฟเรียบร้อยแล้วเราค่อยเอา แกนเนี่ย ปิดไปข้างล่างเพื่อให้การเปิดน้ำมันเต็มที่นี่เราใช้ไฟได้อย่างเต็มที่เลย เริ่มต้น เอา เนี่ยชี้ฟ้า เริ่มจุดชี้ฟ้าจุดเสร็จ จุดติดชี้ลงอันนี้เราพร้อมที่จะจุดเตานะครับผมที่วิธีง่ายสุดผมจะใช้ไฟแช็ก เปิดตะแกรงขึ้นนะครับผม จุดไฟรอไว้เลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ตกใจ <laughs> จุดไฟรอ เราก็ค่อยเปิดวาล์ว เห็นนะฮะ ง่ายไหมครับ เสร็จแล้ว ระหว่างนี้เป็นการที่ให้เปลวไฟเนี่ยเผาท่อส่งน้ำมัน เปลวไฟจะเผาท่อส่งน้ำมันเพื่อให้ ฝอยน้ำมันเนี่ยกลายเป็นไอน้ำมันนะครับ
โหนี่ ถ้าไม่เห็นเปลวเลยครับต้องเอานิ้วจิ้มหน่อยสิ
ใช่ผม ไม่เป็นไรครับอันนี้คือเรียกว่าระบบการเผาไหม้สมบูรณ์แล้วเราก็พร้อมที่จะเอาแกนชี้ฟ้าเนี่ย ตกลงล่างแล้วนี่ ท่อส่งน้ำมันก็จะทำงาน 100% แล้ว
เมื่อกี้เราบอกว่าการจุดเตาสองหัวกับหัวเดียวเหมือนกันผมว่าไม่เหมือนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจุดหัวที่สองได้
<laughs> ได้ครับคราวนี้เราจะไปจุดหัวที่สอง
ต้องจุดหัวที่หนึ่งก่อนนะครับมีคนเคยถามผมบอกจุดซ้ายก่อนได้ไหมไม่ได้
ครับผม ไม่ได้ครับผม
จุดหัวหนึ่งให้เผาไหม้สมบูรณ์ก่อน
โอเค ได้ครับ ทีนี้วิธีจุดหัวที่สอง นะครับผมเอาไฟแช็กเหมือนกันไปจ่อที่เตา นี่มันจะเป็นวาล์วเปิดหัวที่สองครับ โอ้โหนี่คือติดแล้วนะครับ มันอาจจะไม่เห็น ติดไหม
นะร้อน
ร้อน
ร้อนครับ ร้อนครับยืนยัน
นะครับ
มันเผาไหม้สมบูรณ์มากจน
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยครับ โอ้ย มันเป็นการ พูดถึงเตาแล้วเรื่องเตาที่มีความสุขนะ
ผมว่ามันใช้ได้จริงอ่ะมันใช้กันจริงๆอ่ะ
มันดีอ่ะ
เออ
นี่คือของรักของพวกเรานะ
ใช่ครับผม
มันทำให้การออกไปแคมป์ของเรามีความสุข
เออ
อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงทั้งน้าทำกับข้าวให้ผมกินผมก็แบบ ทำอะไรมารู้สารพัดกับไอ้เตาเนี่ย
น้านี่เขามือหุงข้าวเหนียวครับผมจำ
หุงข้าวเหนียวทอดสเต็กปิ้งย่างทุกอย่างกับเตาน้ำมันนี่แหละ
<laughs> ใช่ครับผม
เพราะมันก็อยู่กับเรามานาน
ว่า ใช่แล้วก็ผมว่าช่วงเวลาก็ยังเน้นเรื่องช่วงเวลาระหว่างครอบครัวเพื่อนฝูง
นะครับพอเราผ่านไปนานๆเนี่ยเราหยิบเตาขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือน
มันมีเรื่องเล่าจริงนะ
สมุดบันทึกนะ
<laughs> เออ
ผมหยิบเตาผมขึ้นมาเนี่ยผมยังนึกถึงภาพที่ผม
เออ
ขับรถลงไปในห้วยที่ทุ่งใหญ่ทำกับข้าวให้เพื่อนกิน
อืม
เสร็จแล้วก็เตาไปล้างในห้วย เราล้างทำความสะอาดแล้วก็โยนขึ้นท้ายรถกระบะมันภาพความทรงจำมันจะออกมาว่า
เอ๊ะน่าจำผิดไหมนะเคยทำความสะอาดด้วย
ล้างในห้วยไง
<laughs> แล้วแซวเล่นครับผม
ครับก็ มันเหมือนกับสมุดบันทึกความทรงจำอย่างหนึ่งเลยนะที่พอเราหยิบออกมาแล้วความทรงจำก็จะลอยกลับขึ้นมา
ครับผม
มันเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่า มันดี
มันทนทานครับ
มันทนทานมันใช้ได้จริง
อืม
ถ้าคุณจะรักจะแคมปิ้งนะครับ
อืม
รักจะแคมปิ้ง หาสักตัวหนึ่งสองตัวหรือสามตัว จริงๆ533ผมหยิบขึ้นมาผมก็ยังเห็นภาพ阿拉สก้าที่ผมไปแคมป์เมื่อ26ปีที่แล้วนะ
<laughs> ใช่มันก็ยังใช้ได้อยู่จริงๆเนาะ
ใช่
ครับผม
นะครับเตาน้ำมันครับ มีสักตัวหนึ่งสองตัวสามตัว
<laughs>